เรื่องสภาวะของคนใกล้จะตาย มีอาการอย่างไร วันนี้มีคำตอบ เมื่อโรคภัยไข้เจ็บของผู้ป่วย ได้เดินทางมาถึงระยะสุดท้าย เราในฐานะของผู้ดูแล หรือผู้ใกล้ชิดผู้ป่วย ควรได้เรียนรู้ และเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ทางสรีรวิทยาของผู้ป่วย ขอเพียงได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ในสภาวะใกล้ตายของผู้ป่วย จะทำให้ผู้ดูแลและทีมแพทย์สามารถรักษา และดูแลผู้ป่วยระยะท้ายได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสม สามารถหลีกเลี่ยงการรักษาที่ไม่จำเป็น และ ลดค่าใช้จ่ายในการรักษาที่สูญเปล่าได้อีกด้วย สภาวะร่างกายของคนใกล้ตายที่จะขอมากล่าวถึงนั้น มีอาการสำคัญดังนี้ ความอ่อนเพลียของความเหนื่อยล้า ของผู้ใกล้ตายในช่วงระยะนี้ เป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำใจยอมรับ การรักษาใดๆในความอ่อนเพลียที่เกิดขึ้นอาจไม่จำเป็นเพราะ จะเกิดผลเสียมากกว่าผลได้ ควรให้ผู้ป่วยในระยะนี้ได้พักผ่อนให้เต็มที่ ความเบื่ออาหาร และกินอาหารน้อยลง จากการศึกษาพบว่า อาการเบื่ออาหารในช่วงนี้เป็นเรื่องปกติที่จะต้องเกิดขึ้น ผู้ป่วยมิได้มีความหิวอย่างที่ผู้ใกล้ชิดเข้าใจ ซึ่งในระยะใกล้ตายความเบื่อหน่ายอาหารนี้กลับเป็นผลดีมากกว่าผลเสีย เพราะทำให้สารคีโตนในร่างกายเพิ่มขึ้น สารคีโตนจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด และทำให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายขึ้น การดื่มน้ำน้อยลงหรืองดดื่มเลยในภาวะใกล้ตาย มีคนน้อยมากที่รู้ว่าภาวะการขาดน้ำที่เกิดขึ้นเมื่อใกล้ตายนั้น ไม่ได้ทำให้ผู้ป่วยทรมานมากขึ้น ตรงกันข้ามกลับกระตุ้นให้มีการหลั่งสารเอนโดฟิน ซึ่งทำให้ผู้ป่วยรู้สึกสบาย อาการปากแห้ง ริมฝีปากแห้ง จมูกแห้ง และตาแห้ง ในภาวะใกล้ตาย ให้ใช้สำลีหรือผ้าสะอาดชุบน้ำ แตะที่ปาก ริมฝีปาก หรือใช้สารหล่อลื่น ทาเคลือบริมฝีปากไว้ เพื่อป้องกันมิให้แห้งหรือแตก เป็นการรักษาความชื้นไว้ และถ้าผู้ป่วยไม่สามารถหลับตาได้ ให้ใช้เจลหล่อลื่นตา ป้ายตาทุกๆ 3-4 ชั่วโมง หรือหยอดน้ำตาเทียมทุกๆ 15-30 นาที คนใกล้ตายจะรู้สึกง่วง และอาจนอนหลับตลอดเวลา ผู้ดูแลควรให้ผู้ป่วยหลับ ไม่ควรพยายามปลุกให้ตื่น ข้อที่สำคัญที่สุด เมื่อคนใกล้ตายไม่รู้สึกตัว ไม่ได้หมายความว่าผู้ป่วยไม่สามารถรับรู้ หรือไม่ได้ยินสิ่งที่มีคนพูดคุยกันอยู่ข้างๆ ในความเป็นจริง เขายังสามารถได้ยินและรับรู้ได้ เพียงแต่ไม่มีแรงในการสื่อสาร จึงไม่ค่อยพูดคุยกัน ข้างเตียงผู้ป่วยในสิ่งที่จะทำให้เขาไม่สบายใจหรือเป็นกังวล แต่ควรปฏิบัติต่อผู้ป่วยที่ไม่มีความรู้สึกตัว เสมือนหนึ่งว่าเขายังรับรู้อยู่ ควรพูดคุยและให้สัมผัสที่อ่อนโยน แสดงความรักและความห่วงใยให้ผู้ป่วยรับรู้ว่า เขายังมีเพื่อนอยู่เคียงข้าง ซึ่งเป็นความต้องการของผู้ใกล้ตายโดยส่วนใหญ่ การที่ผู้ป่วยร้องครวญคราง หรือมีหน้าตาบิดเบี้ยว อาจไม่ได้เกิดความเจ็บปวดเสมอไป แต่อาจเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงทางสมอง ซึ่งแพทย์สามารถให้ยาระงับอาการเหล่านี้ได้อย่างระมัดระวัง การหายใจในภาวะใกล้ตายนั้น บางครั้งจะดูเหมือนผู้ป่วยหายใจไม่ออก แต่ในความเป็นจริงนั้น ผู้ใกล้ตายมิได้รู้สึกว่าทรมานหรืออึดอัดอย่างที่ญาติเข้าใจ ซึ่งการให้ออกซิเจนในระยะนี้ก็มิได้มีประโยชน์เพิ่มขึ้นกับผู้ป่วยใกล้ตายแต่อย่างใด ผู้ป่วยระยะท้ายจะสูญเสียความสามารถในการกลืน ทำให้มีเสียงดังเวลาหายใจเข้าออก ซึ่งเกิดจากน้ำลาย และสารคัดหลั่งคลั่งค้างจนเหมือนเสียงสำลักที่เรียกว่า ดังนั้นจึงควรหยุดการให้อาหารและน้ำทางปาก ควรให้ยาลดเสมหะเพื่อลดน้ำลายและสารคัดหลั่ง ในช่วงนี้ไม่ควรใช้เครื่องดูดเสมหะ เพราะจะไม่ได้ผลแล้ว และยังทำให้ผู้ป่วยรู้สึกระคายและไม่สงบอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากเพื่อให้ผู้ดูแลผู้ป่วยระยะท้าย ได้เฝ้าสังเกต และรับมืออย่างถูกต้อง ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยา และวิธีการปฏิบัติต่อบุคคลที่คุณรัก ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิต จากการทำความเข้าใจในเรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ จะทำให้ผู้ดูแลคลายวิตกกังวลและสามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างเหมาะสม รวมถึงสามารถสื่อสารกับทีมแพทย์ ในการทำความเข้าใจกลไกต่างๆของร่างกาย อันจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีกับแพทย์ และหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหรือปัญหาความไม่พอใจ ในการวิธีรักษาผู้ป่วยระยะสุดท้าย ที่อาจเกิดขึ้นในภายหลัง 10 สัญญาณที่บอกว่า คุณหรือเขากำลังใกล้ตาย 1. การเบื่ออาหาร ร่างกายของคนเราต้องการพลังงาน เพื่อจะขับเคลื่อนต่อไป หากมีใครปฏิเสธอาหารหรือน้ำ หรือทานอาหารได้ในปริมาณน้อย เช่น กินข้าวต้มแค่ถ้วยเล็กๆไม่ยอมทานเนื้อสัตว์ แม้ว่าจะเป็นอาหารโปรดที่เคยชอบทานก็ไม่อยากแตะ นั่นหมายถึงอาการของความตายเริ่มเข้ามาเยือนแล้ว คนส่วนใหญ่ที่ร่างกายเสื่อมสภาพ มักมีปัญหาเรื่องการกลืนอาหาร วิธีช่วยอาจทำได้โดย อย่าบังคับให้ทานอาหาร แม้ว่าผู้ดูแลอาจจะรู้สึกเครียดที่ญาติหรือคุณพ่อคุณแม่ ไม่สามารถทานอาหารได้ แต่ใช้วิธีเสริมกำลังใจ หรือให้ทานไอศครีมหรือจิบน้ำหรือน้ำแข็ง ใช้ผ้าอุ่นๆเช็ดบริเวณริมฝีปาก เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นและผ่อนคลาย 2. เหนื่อยง่ายและต้องการนอนมากกว่าปกติ คนไข้ที่เริ่มนอนในเวลากลางวันและกลางคืนเป็นเวลานาน มีการไหลเวียนของโลหิตน้อยลง และปฏิเสธไม่ทานอาหารและน้ำ และเริ่มขาดน้ำ ไม่สามารถตื่นและทำกิจกรรมได้ตามปกติ เริ่มเหนื่อยอ่อนเพลียและเลื่อนลอย วิธีช่วยอาจทำได้โดยให้นอนและหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวนที่ทำให้ตื่น เมื่อคนไข้อยู่ในภาวะไม่รู้สึกตัวหรือโคม่า ให้พูดคุยเหมือนคนไข้ได้ยิน ถึงแม้ว่าคนไข้จะไม่มีอาการตอบสนองก็ตาม 3. ร่างกายอ่อนแอไม่อยากเคลื่อนไหว เมื่อร่างกายเริ่มปฏิเสธอาหารทำให้ขาดพลังงาน และนำไปสู่ความอ่อนแอ แทบไม่อยากจะยกศีรษะ ในขณะที่นอนและมีปัญหาการดื่มน้ำจากหลอด วิธีช่วยอาจทำได้โดย ให้คนไข้นอนในท่าที่สะดวกสบายมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 4. สับสนและหลงลืม นอกจากอวัยวะเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว สมองที่เคยทำงานได้อย่างดี ก็เริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้ ความทรงจำที่เหลือคือความฝังใจที่สดชื่นหรือขมขื่นในอดีต คนไข้อาจจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน จำชื่อคนอื่นไม่ได้ อาจพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หรือเหลวไหล สับสนเรื่องเวลา หรือจำไม่ได้ว่าทานอาหารหรือยัง วิธีช่วยอาจทำได้โดยช่วยเตือนความจำด้วยความใจเย็น และพูดกับคนไข้ด้วยเสียงอ่อนโยน และบอกชื่อของตัวเองให้คนไข้ทุกครั้งที่พบกัน เพื่อคนไข้จะจำได้ 5. หายใจลำบาก การหายใจเข้าออกไม่สม่ำเสมอติดขัด และยากลำบาก เวลาหายใจสามารถได้ยินเสียงดังและหายใจเข้าลึก มีอาการหอบ หรือมีการหยุดหายใจเป็นช่วงๆ หยุดหายใจประมาณ 5 วินาที หรือนานถึง 1 นาที ก่อนหายใจแรงและลึกอีกครั้ง และค่อยๆหายไปอีก บางครั้งหายใจเข้าออกดังคลืนคราน วิธีช่วยอาจทำได้โดย เตือนผู้เฝ้าไข้ให้ระวังและใส่ใจสังเกตอาการเหล่านี้ โดยพยายามให้คนไข้อยู่ในท่าที่สบายที่สุด นั่งในที่ที่สบาย หรือตั้งศีรษะให้อยู่ในที่ผ่อนคลาย หายใจสะดวก เช็ดริมฝีปากด้วยผ้าเปียก หรือทาลิปมัน เพื่อช่วยให้ริมฝีปากสดชื่น หากมีเสมหะมากให้ขับออกโดยธรรมชาติ ในกรณีที่ไม่มีเครื่องดูดเสมหะ การใช้เครื่องช่วยหายใจอาจจะช่วยได้ 6. ไม่เข้าสังคมเมื่อร่างกายเริ่มหมดสภาพ ผู้ใกล้ตายจะหมดความสนใจกับสิ่งรอบตัว บางครั้งอาจจะพูดน้อยลง บ่นพึมพำ สมองทำงานไม่ฉับไว ไม่ตอบสนองต่อคำถาม หรืออาจจะเดินหนีไปก่อน ก่อนที่อาการไม่สุงสิงกับผู้คนจะเริ่มขึ้น บางครั้งคนใกล้ตายอาจจะทำให้คุณประหลาดใจ โดยแสดงพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้คุณเราตกใจได้ สิ่งนี้อาจเกิดขึ้นไม่ถึงชั่วโมง หรืออาจทั้งวันก็ได้ วิธีช่วยอาจทำได้โดย ใช้เราเฝ้าสังเกตอาการเหล่านี้ และใช้วิธีสัมผัสลูบเบาๆที่แขนพูดคุย เมื่อคนไข้เริ่มจำได้ถึงความหลังเก่าๆให้รีบตอบสนองทางบวกทันที เพราะความจำเหล่านี้อาจจะหายไปในพริบตา 7. การเปลี่ยนแปลงเรื่องการถ่ายปัสสาวะ ในขณะที่ผู้ป่วยไม่สนใจเรื่องการทานอาหารและการดื่มทำให้ขับถ่ายน้อยลงด้วย ความดันเลือดต่ำเป็นขั้นตอนหนึ่งของผู้ที่กำลังสูญเสียชีวิต เมื่อถึงจุดนี้อาจไม่มีอะไรที่จะช่วยได้ และอาจมีอาการอย่างอื่นที่พอสังเกตเห็นด้วยเช่น ไตเริ่มไม่ทำงาน ให้สังเกตการถ่ายปัสสาวะ เมื่อเป็นสีน้ำตาล แดง หรือสีชา การสูญเสียการควบคุมปัสสาวะอาจเป็นอาการสุดท้ายของผู้ที่กำลังจะตาย วิธีช่วยอาจทำได้โดย บางครั้งทางแพทย์อาจตัดสินใจ ใช้การช่วยระบายของเสียออกจากร่างกาย ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ถึง1 ชั่วโมงสุดท้ายของชีวิต แต่การมีไตที่ไม่สามารถจะทำให้โลหิตเป็นพิษ และอาจส่งผลให้เข้าสู่โคม่าก่อนเสียชีวิต 8. บวมที่เท้าและตามข้อต่อ เมื่อไตไม่สามารถฟอกเลือดได้ จะทำให้ไปสะสมในอวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่นหัวใจ โดยเฉพาะข้อต่อและขา อาจจะเป็นบริเวณมือ หน้า และเท้า มีอาการบวมน้ำได้ วิธีช่วยอาจทำได้โดย เมื่อถึงขั้นนี้ปกติจะไม่มีการช่วยเหลืออะไรเป็นพิเศษ เพราะอาการบวมไม่เป็นสาเหตุของโรค แต่เป็นเพราะอาการชราและเสื่อมสภาพของร่างกาย 9. มือและเท้าเย็น 1 ชั่วโมงหรือ 2-3 นาทีก่อนเสียชีวิต ผู้ป่วยมักมีอาการมือและเท้าเย็น เนื่องจากเลือดไม่ไปเลี้ยงตามปลายประสาท ดังนั้นนิ้วมือนิ้วเท้าจะเย็น เล็บอาจจะมีสีจางหรือสีน้ำเงิน วิธีช่วยอาจทำได้โดยห่มผ้าให้อุ่นๆ ให้คนไข้เพื่อสบายตัวขึ้น 10. เส้นโลหิตดำเป็นลายพร้อย หรือ กระด้างกระดำ ผิวหนังมีรอยดวง ด่างดำ ซีด หรือมีแต้มสีแดงสีน้ำเงินขึ้นเป็นจุดๆ เป็นอาการของผู้ที่จะเสียชีวิต สิ่งเหล่านี้เป็นผลจากการไหลเวียนโลหิตที่ล้มเหลว อาจปรากฏให้เห็นก่อนตามบริเวณเท้า สัญญาณของผู้ใกล้เสียชีวิตแต่ละคนนั้นอาจมีขั้นตอนที่แตกต่างกันไป สิ่งที่เล่ามาข้างต้นเป็นเพียงการให้ความรู้กับผู้ฟัง ในการสังเกต ทั้งผู้ป่วยและคนชราที่อยู่ใกล้ตัวเรา